หลังสุดท้ายสายคลองน้ำครับบัดนี้นี่ นู่น คือพี่น้องเลย ว้า ได้ดีเมื่อคืนนี่ เช้ามา โอ้ย เนี่ยมีแต่ไก่พี่น้อง นี่ก็อาวุธนะพี่น้อง ครับ แต่ว่าเหยื่อช่างน้อยก็เป็นแบบนี้นะครับ คือกันล่ะครับ บ่ต่างกันดอก ใส่ขี้ไต้ธรรมดานี่นะ ขี้ไต้ก็แข็งๆ โป๊กๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ใส่คือเขาเจ้าเด้ อ้าว แต่ไผเด้อพี่น้องเนาะ ความสะดวกสบาย หน่อยมักจังซี่เนาะ เฮ็ดจังได๋ได้ ครับ เดี๋ยวแต่ไผนะครับพี่น้อง <laughs> อ่ะ หมุนเข้าไป แจ๋ว เนี่ยก็ได้แล้วครับ ลำมาก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละ <laughs> อาวุธช่างน้อยนะ <laughs> จูดตัวพี่น้องมาที่นี่ครับ โอ้ย ลมเลยเนาะ สิลมแน่หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จูดยากแล้วครับ คันลม เอา โอ้ยเนาะ บ่ต้องย้านนะพี่น้อง ปล่อยให้ไหม้รถนะครับ ควันหอมๆ ขึ้น จูดอีกก็ได้พุ้น ซ้ำบึ้ม <laughs> โอเคครับพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดครับ มีทางเอฟซีนะครับ ทักเข้ามาถามช่างน้อยบอกว่า <laughs> ขอซื้อหัวเชื้อแหน่ว่าซั่น <laughs> ช่างน้อยบ่มีนะพี่น้องนะ คือเห็นนี่แหละ <laughs> แต่ว่าที่ใส่ประจำก็สิเป็นตัวนี้ครับ ดาวนี่นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่สีแดงซื่อๆ นี่แหละครับ ก็ธรรมดาสามัญนี่แหละ ก็ซองละ 20 บาทนะพี่น้อง ใส่ก็บ่จักรอบแล้วนะนี่ 20 บาทนี่ โอ้ย ได้บ่แม่นน้อยๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ใส่จนลืมแล้วครับ <laughs> นี่ก็สิเบิดละ บ่รู้ใส่มาจักเทื่อแล้ว นี่ก็ฉีดไปจังซี่ครับ ธรรมดาส่ำนี่แหละครับ บ่มีหยังดอกช่างน้อย <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาไป มัดลงไป โอ้ย ช่างน้อยสิเป็นคนบรรจงแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง เวลาการวางกับดัก ลงไปชน อึ๊บ มันแนบที่สุดครับ ตรงวงโค้ง <laughs> อย่าให้มันกระดุกกระดิกได้นะพี่น้อง แต่เพียนไปเหยียบปักแล้วมันดุกดิกหน่อยเดียวนี่มันระแวงทันทีเลยนะ <laughs> แทนที่เฮาสิได้โตมันแบบงามๆก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ครับผม ดงนี้ก็อีกดงหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือบ่นี่ มันก็บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย หมายใหม่ๆ ก็มีแต่เก่าๆกันนะครับ นี่สภาพ โอ้ ตะเว็นก็สิตกดินแล้วพี่น้อง เพิ่งใส่ได้สองหลัง <laughs> คือบ่ผู้นี่ มันนี่ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งเที่ยวๆ พุ่นพี่น้อง เบิ่งกันครับ ป่าหญ้ากกที่มันลมๆ กี้ย่างมาแล้วล่ะครับ ย่างผ่านมาเบิ่ง เอ้ย มันบ่คือปานใดพี่น้อง <laughs> อันในสายตานายพรานนะ ก็บ่ค่อยคือดอก แต่คิดว่าก็สิมีดอกหนูโตสองโตอยู่ดอก สองสามโตพอได้แล่นนี่ดอก เบิ่งทรงอะนะ เบิ่งจากฮอยมัน จักมันเก่ามันใหม่ ฝนมันตกใส่มันก็เลยเบิ่งบ่ออกพี่น้อง ครับ เดี๋ยวก็สิพุ้นละครับ ขึ้นไปเบิ่งอีกที่เที่ยวพุ้นเบิ่งจักหน่อย เที่ยวพุ้น ถ้าว่าช่างน้อยทันได้ขึ้นไปเบิ่งครับ ทางนั้นอาจจะบ่แน่นะพี่น้อง เดี๋ยวจักสี่สาหาหลังอยู่ครับ เหมือนเป็นทางคนนะพี่น้อง ย่างมาจากภูมิ แต่มันหนูมันก็เที่ยวคือกันเด้พี่น้อง ว่ามันบ่เที่ยวเด้ ไปพี่น้อง นี่วางไว้ข้างทางนี่แหละครับ นี่ละทางคนย่างนี่แหละ ลองเบิ่งได้พี่น้อง สักหลังเนาะ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็ซ่างมันครับ ตำรวจบ่จับดอก <laughs> อ่ะ ดีกว่าบ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ลุบไอ้ถุยไว้ในถ้ำนี่แหละครับ สัตว์มือซะละ <laughs> ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผม มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำๆมืดๆค่ำๆ เพิ่งเลิกงานครับพี่น้อง เป็นจังได๋ได้ แต่มามืดค่ำๆเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้นี่เพิ่งใส่ไปได้อยู่ <laughs> เจ็ดหกเจ็ดหลังพี่น้อง <laughs> ตะเว็น โอ้ <laughs> สิตกดินละพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นแต่แดงๆในทางคุณ อ่ะ ตกดินไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้า มื้อนี้ก็บ่ได้หวังหยังหลายพี่น้อง มาค่ำแหน่หน่อย เอาสักได้พอได้ปิ้งได้ย่างสักตัวสองตัวก็ละพี่น้อง แต่ว่าสิได้บ่บุนี่ เขาบอกไปซื่อๆน่ะ ถ้าได้หลายกว่านั้นก็ถือว่ากำไรพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย ใจเบิ่งแล้วว้าย <laughs> มันน่าสิอยู่ประมาณนี้แหละเบิ่งทรง สำรวจเบิ่งพี่น้อง เห็นฮอยขุดอยู่หม่องเดียวแอ่งแผง <laughs> โอ้ย จนใจผู้สิดักแท้น้อ น้อ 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 สิวัดใจกันบ่ พี่น้อง <laughs> ย่างเลาะอยู่เด้ มันบ่เห็นฮอยวะ ที่เห็นหม่องเดียวนี่ เอะเจ๊ะอยู่นี่ ว้าย <laughs> ไปพี่น้อง ก็ลองเบิ่งกันครับ บ่แน่นะ มันอาจสิบ่เฮ็ดทางให้เฮาเบิ่งก็ได้ ย้อนไป หามาโลดละ จักหลังสองหลังแถวๆ นั่นล่ะ เอ้า พี่น้อง มันค่ำแล้วครับ เฮ็ดจั่งใดได้ เดี๋ยวสิบ่ได้ดักครับ เดี๋ยวขอให้อนุญาตดักกันครับ ย่างดักไปนี่แหละ แถวๆ นี่แหละพี่น้อง <laughs> แต่บ่ได้ก็ซ่างมัน แต่บ่แน่นะ มันก็อาจสิแล่นเล่นก็ได้ เฮาก็บ่รู้คือกัน ว่าขึ้นไปเบิ่งแล้วมันก็บ่มีฮอยหามันหยังนี่แหละพี่น้อง <laughs> เฮ้ย มาผิดหม่องคักซะ เอ้า มืดแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ เอ้า ซัดโลดครับ เดี๋ยวตอนแลงจะมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ครับผมพี่น้อง ไป บาดที่นี่ มาลุยกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> สิคือบ่ เดี๋ยวเบิ่งปลากบก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งรังแรกก่อนพี่น้อง โอ้ย ยังมิดอิ่มติ่มอยู่พี่น้องเอ้ย สิคือบ่ หนูพี่น้อง เบิ่งหลังสองพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังแรกก็แป้วเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอ้า พุ้นพี่น้อง ได้อยู่ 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 พุ้นดี พุ้นดี นอนแทงแม่งอยู่พุ้น อ้าว พี่น้อง สวยงามครับ แต้มแรก หลังที่สอง มาแล้ว พี่น้องเอ้ย <laughs> แจ๋ว <laughs> อย่างน้อยๆ ก็บ่แห้วแล้ววะ พี่น้อง ลุ้น ลุ้น โอ้ย ดำคือลือม่นอิงติ่งคือเก่า ขี้ไต้ โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ย คือบ่น้อน้อ หลังดักอยู่ทางพี่น้อง โอ้ แต่ได้มาเหมือนกัน บ่มาหรือบ่มีบุนี่ <laughs> พี่น้อง โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> แต่ละหลัง ดำคือลือม่นอิงติงอยู่ <laughs> ตาย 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 พี่น้องเอ้ย คือบ่นอเนาะ <laughs> ไป พี่น้องเอ้ย ยันมันสิได้เป็นตัวเดียวนี่ละเด้อคืนนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เนาะ หลังสุดท้ายครับ เอ้า นี่พี่น้อง เข้าวิน โอ้โห สุดท้าย โอ้โห ลุ้นแทบขาดใจ โอ้โห อื้อหือ อุ๊ย เพิ่งติดพี่น้อง โอ้โห ตัวสวยอีกต่างหาก เออ มันแดงสีนี่แม่เว้ย เอ้า บ่แห้วพี่น้อง มีสองแต้ม มีสองแต้มคืนนี่ เฮ้ย สุดจัดปลัดบอก พี่น้อง นี่ เสียงหนู อยู่หลังนี่แน่เลย ช่างน้อยกำลังสิกลับไปนี่ ย่างผ่านมาได้ยินเสียง อ่าน โอ้ย ตาแดงคือลือพี่น้อง ไอ้นี่ เต็มเต็ม เต็มเต็ม <laughs> แจ๋ว โอ้ อลังการคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ใหญ่ได้เรื่องคือกันวะ <laughs> เอ้า เข้าวินอยู่เว้ย ขากลับพี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าชูมีตัวเว้ย ด้วนนี่ต่างหากตัวนี้พี่น้อง โอ้ย เด็ดไอ้ด้วนตัวนี้ <laughs> เสร็จช่างน้อยจนได้พี่น้องเอ้ย โอ้ บ่น่าเชื่อได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เสยเว้ยหลังนี่ เดี๋ยวขอเบิ่งอีก เอ้า เฮ้ย พี่น้อง หลังนี่ก็หายวะ เฮ้ย โอ้ย นี่พี่น้อง ได้เสย เฮ้ย หลังนี้ก็ติด โอ้ย มันออกดึกหรือเปล่าพี่น้อง ได้หางแล้ว โอ้ โอ้ เอา ขออนุญาตเอาก็เด้อพี่น้องเอ้ย นี่สงสัยมันสิออกดึกพี่น้อง เดี๋ยวซั่น ขอเลาะเบิ่งอีกโซนนี้จักแป๊บหนึ่งกันนะพี่น้องเอ้ย จั่งกลับ คือบ่ เออ <laughs> เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง บ่แน่เด้พี่น้องเอ้ย สิมีสักแต้ม เอ้า แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ย มันออกดึก โอ้ย <laughs> น่ะ โอ้ย ฮะ เอ้ย เฮ้อ รอบแรกบ่ได้พี่น้อง โอ้โห มิดซีรีเลยรอบแรก เฮ้ย มันออกดึกนี่หว่า คลองน้ำนะพี่น้องนี่ เนี่ย สันคูคลองน้ำนะครับนี่ นี่ นี่ ยิงยาวคลองนี่ ช่างน้อยซัดกลางคลองเลย <laughs> เอ้ย แจ๋วพี่น้องเอ้ย มิดจีหลีพี่น้อง บัดทีนี้ คือสิมันเบิดส่ำนี้แล้ว เบิ่งทรงคือ เอ้า บ่เบิด บ่เบิดพี่น้อง อุ้ย ติดขา ติดขา อุ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย นี่หางแล้วพี่น้อง นี่ หางเพิ่นน่ะ โอ้โห ไหนดี เดี๋ยว ขออนุญาตเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ถนัด โอ้ ตัวบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง เฮ็ดคือลืออยู่แหม ก็สิว่าซั่น <laughs> เอา ขออนุญาตเอาครับ <laughs> อ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แจ๋ว โอ้ โล่งๆ เว้ย สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าช่างน้อยดักโล่งบ่โล่งนะ ให้เบิ่ง นั่นกับดัก นี่ครับทางย่างลงมานี่ นี่เป็นสันป่านะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับ ทางเส้นนี้เลยนี่ ทางคนย่างครับ <laughs> ดักไว้ข้างทางนี่แหละพี่น้อง <laughs> โอ้ย แจ๋วครับ ครับพี่น้องผม <laughs> เอาไปกลับแล้วครับบัดทีนี้ พุ้นละ มื้อเช้าจั่งว่ากัน โอ้ <laughs> ว่าบ่หมานพี่น้องก็พอได้อยู่เด้ อุ้ย มีแต่ตัวงามๆ อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ สอง สี่ ห้า ห้าแต้มพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตอนแรกใจแป้วเบิดว่ามันสิได้ตัวเดียวแข็งแมง <laughs> ก็ยังมี หนูมันออกดึกพี่น้อง มันออกดึกเด้อครับ หนูมันยังอยู่ในป่าอยู่ มันทันได้ออกมาโล่งๆ ว่าช่างน้อยดักโล่งๆ นะ ช่างน้อยบ่ได้เข้าไปในป่านะครับ มันหก <laughs> มันหม่นหาทางมันยากครับ รำคาญก็เลยดักถ่ามันอยู่นำขอบๆ นั่นแหละครับ ขอบๆ มุมๆ <laughs> หม่องโล่งๆ เพิ่นเพิ่งสิออกมา สงสัยสิออกมาหากินโล่งๆ ตั๊ว สงสัยสิมาหาขุดกินหอยครับ ขุดกินหอย ขุดกินหัวปือนะ ขุดกินหัวแห้ว <laughs> เสร็จโจรพี่น้องเอ้ย <laughs> ออกดึกเว้ย 5 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง สิ 6 ทุ่มแล้ว ไปครับ กลับบ้านกลับช่องแล้วบัดทีนี้ มื้อเช้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง ค่ำคืนนี้กับว่าแจ๋ว <laughs> อรุณสวัสดิ์ช่วงเช้าๆ พี่น้องผม <laughs> ไปครับ มาลุยกันต่อพี่น้อง <laughs> คือบ่เช้านี่ โอ้ย เมื่อคืนนี่หกตัวพุ้นนี่พี่น้อง บ่แม่นห้าดิ โอ้ย <laughs> เอาออกจากถุงไม้บ่เบิด <laughs> เมื่อคืนนี่ ไปฮอดเฮือนเทออกอุ้มเลย นับเบิ่ง เอ้า คือได้หกตัว <laughs> มาเปิดเบิ่งคลิปเจ้าของถ่ายไว้ เฮ้ย คือจกออกมาแค่ห้าตัวหนึ่งว่าซั่น ห่ามันนี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอ้ย ยังพี่น้องเอ้ย หกตัว หกตัว สวยงามอยู่ อ่ะ เช้านี้เบิ่งพี่น้องสิมีจักแต้ม ลุยกันเบิ่งครับ นี่ มาลุ้น โอ้ย <laughs> ทรงบ่คือพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลังแรกก็เหี่ยวซะแล้ว เฮ้ย เอา มีหลายหลังพี่น้องเอ้ย <laughs> สองแล้วพี่น้อง สอง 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 โอ้ คือเก่า เอ๊ะ เมื่อคืนได้อยู่เด้พี่น้องนี่ ตัวหนึ่งอะ หลังนี่ หลังที่สองนี่ เอ้ย ไปพี่น้อง ฟ้าวนี่จักหน่อย สายแล้วครับ เดี๋ยวสิบ่ทันงาน เอาเลย ที่สี่ครับ เอ้า เข้าวินอยู่พี่น้อง เข้าวินอยู่หลังสี่อะ เออ ต้องจังซี่นี่แม่ เบิ่งพี่น้องเลย นะ เออ สวยงามพี่น้อง เข้าวิน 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 หลังสี่ <laughs> ไอ้แจ๋ว เฮ้ย ตะเว็นก็สิขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มา หลังห้าครับ ว่าจังใด เอ้า หายเด้พี่น้อง อุ้ย เสือก เสือก อุ้ย เฮ้ย หมอมาทางมาติด โอ้ย คือลืออยู่ดิพี่น้อง โอ้ย เกือบเหยียบ ห่าดากเอ้ย <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย <laughs> เออ สี่ห้ามาติดๆ พี่น้องเอ้ย ว้า สุดยอด <laughs> สองแต้มก็พอแล้ว เช้านี้ ช่างน้อยว่านะ <laughs> สองแต้มก็เหลือกินแล้ว หลังหก เฮ้ย เดี๋ยวพี่น้อง นี่มาแต่ไกล อาวุธคือหาย เฮ้ย หายจริงนะพี่น้อง ต่ำเลยวะ เดี๋ยว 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 เฮ้ย ผูกไว้ใส่น้องบัดเนาะ เออ อู้พี่ โอ้ย ฟ้าวเสย ห่าดากเอ้ย อีหยังวะ <laughs> โอ้ ปาด เบิ่งฟาดเอาพุ้น อีหยังสิไปอยู่หายพี่น้องเอ้ย โอ้ย เซ็งเป็ดเด้ เช้ามาสิเบิดโตลงพี่น้องเอ้ย ใส่ไว้ใส่ไว้หลังนี่ ว้าย เอาได้เสยพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่ โอ้ย แนมหาอยู่เมื่อกี้นี่ แจ๋ว พี่น้องเอ้ย นี่ไปใส่ ฮะ <laughs> สวยงามครับ โอ้ สุดยอด หลังเส้นทางช่างน้อยนี่ว่าจั่งใดน้อเนาะ โอ้ บ่มาเลยวะพี่น้อง เอ้ย เนาะ บ่เป็นหยัง <laughs> สามตัวนี่ก็แจ๋วแล้ว นี่พี่น้อง หลังที่ว่าได้ตัวสุดท้ายเมื่อคืนนี่ <laughs> ทางเส้นนี้นี่ครับนี่ <laughs> มันเป็นทางคนย่างมานะพี่น้อง นี่ช่างน้อยดักไว้นะ เป็นป่าเนาะ ช่างน้อยบ่เข้าไปลี หกไห้วี <laughs> ได้ตัวบักใหญ่เสยแล้วพี่น้องนี่ ดักไว้ข้างทาง โอ้ เช้ามามิดเลยวะ <laughs> แจ๋วพี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องเอ้ย หลังสุดท้ายสายคลองน้ำครับบัดนี้นี่ นู่น คือพี่น้องเอ้ย ว้า ได้ดีเมื่อคืนนี่ เช้ามา โอ้ย เนี่ยมีแต่ไก่พี่น้อง โอ้ย คอพับ เฮ้ย แจ๋วพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ย พ่อช่างน้อยบอกแล้วมันออกมาโล่งๆ บ่ครับ เฟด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  แล่นกินนำคลองมา เงียบ จ๊ะเอ๋ ปั๊บ กับดัก ครับพี่น้อง ก็เบิ่งข้างหลัง ฮะ เห็นบ่ คลองน้ำล้วนๆ นะครับนี่ <laughs> ดักกันนี่แหละ กินกันไปจ่อๆ สองตัวพี่น้อง หลังนี่หลังเดียว แจ๋ว ครับพี่น้องผม เบิดละบาดที่นี่ <laughs> โอ้ แจ๋วอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เช้านี้ว่ามันสิบ่ได้เด้พี่น้อง สี่แต้มงามๆ อ่ะ โอ้โห <laughs> สายคลองเฮาหลังนี้ได้ตั้งสองตัวพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ผิดหวังอีหลีสายคลองพี่น้องเอ้ย หกๆ มันหกไงพี่น้อง น้ำ เวลาหญ้ามันหก เวลามันถืกฝนแล้วหญ้ามันยุบลงไงครับ หญ้ามันยุบลง ทางล่างก็สิบ่เกิดโพรงให้เพิ่นแล้วบาดทีนี้ เพิ่นก็สิแล่นบ่ได้ อีกอย่างมันบ่มักซุ่มนะครับ มันบ่มักเปียกนะหนู มันมักแก่นๆ จั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ ยังแตกเถิบได้ดินทางช่างน้อย ยังแตกเถิบกินๆ อยู่เด้พี่น้องเอ้ย พุ้น เห็นบ่ บ่คือทางอื่นเด้ ทางอื่นเขาไถนงไถนา เฮ็ดนงเฮ็ดนากันเบิดแล้ว <laughs> ไปทางนี้ยังแตกเถิบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เว้าเล่นเด้ เอ้า แจ๋วพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่ามันสิบ่ได้ก็ได้ เมื่อคืนหก เช้ามาสี่ 10 แต้มพี่น้อง <laughs> ด้วยอาวุธ 15 หลัง เอ๊ะ อ๋อ นี่เนาะ บ่มี มีแต่เกิบ นี่ครับ เนี่ย มาช่างน้อยตั๋วได้พี่น้องเอ้ย มีส่ำนี้อีหลี มันดักบ่ทันดอกครับ มันเวลามัน 5 โมง 6 โมงแลงแล้ว มันก็ดักได้แค่ส่ำนี้แหละครับ 15 หลังนี่ถือว่าเต็มที่นะ สำหรับช่างน้อย <laughs> ปกตินี่ได้แค่ 10 หลังนี่ก็บุญแล้วครับ โอ้ย อีกห้าหลังนี่ ช่างน้อยเปิดแฟลชโทรศัพท์ใส่เลยนะครับ <laughs> มันมืด <laughs> บ่ไหวเด้ ก็อยากใส่ให้มันเบิดเนาะพี่น้อง เอ้า ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นเช้าที่ยัง <laughs> พอได้ พอได้ พอหมานพี่น้องเอ้ย <laughs> คันสิว่าหมานก็บ่ปานใดครับ ก็พออยู่พอกินเนาะ เอ้า โอ้ ก็ถือว่าสุดยอดดีเด้พี่น้องเอ้ย มันมีแต่โตงามๆ นะพี่น้องพู้นนะ โอ้ เมื่อคืนก็มีแต่โตงามๆ พร้อม ได้โตใหญ่บักหำใหญ่ไปสองโตเมื่อคืนนี่ โอ้ ถือว่าคุ้ม คุ้มครับพี่น้อง เมื่อคืน 6 เช้ามา 4 เป็น 10 ด้วยว่า 15 หลัง เฮ้ย ถือว่าเข้าท่าอยู่พี่น้อง <laughs> มาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่ได้เสียเที่ยว บ่ได้กับข้าวกลับบ้านพร้อม ได้มาก็สิเอาไปแลกปูแลกปลาแลกบักฮงบักหอยหมู่เขากินแหละครับ <laughs> เพราะว่าสายผู้เพิ่นทั้งสายน้ำเพิ่นก็หลายเนาะ หมู่ช่างน้อยเนาะ เฮาก็เอาหนูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไปแลกบักหอยเพิ่นมากินแหน่ ไปแลกปลาเพิ่นมากินแหน่ อะไรประมาณนี้ <laughs> อ่ะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย กินแต่หนูหลายก็เบื่อ <laughs> แต่ว่าความชำนาญไผความชำนาญมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ